กลับมาข่าวเช้าช่วงนี้มาดูความคืบหน้าคดียักยอกเงินสจลนะคะล่าสุดตำรวจควบคุมตัวมารดาของนายกิติศักดิ์มัทุจัดผู้ต้องหาคนสำคัญค่ะในคดีฉ้อโกงเงินสจลไปขออำนาจศาลฝากขังแล้วก็ค้านการประกันตัวด้วยนะคะหลังจากที่พบว่าแม่และลูกคู่นี้ค่ะร่วมกันนำเงินที่ได้นั้นไปซื้อทองคำแล้วก็ที่ดินเพื่อการฟอกเงินค่ะโดยนางระดมมัทุจัดนะคะมารดาของนายกิติศักดิ์มัทุจัดหนึ่งในผู้ต้องหาคนสำคัญในคดียักยอกเงินสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือว่าสจลถูกนำตัวค่ะไปขออำนาจศาลจังหวัดมีนบุรีฝากขังผลัดแรกเป็นเวลาเจ็ดวันพร้อมกับคัดค้านการประกันตัวหลังจากที่สืบสวนพบนะคะว่านางระดมนั้นมีส่วนรู้เห็นกับขบวนการนี้โดยนำเงินที่ได้ค่ะไปซื้อทองคำแล้วก็ซื้อที่ดินซึ่งเข้าข่ายลักษณะการฟอกเงินนั่นเองแม้ว่านางระดมนั้นจะให้การปฏิเสธแต่ว่าตำรวจมีข้อมูลความเชื่อมโยงชัดเจนโดยเฉพาะเส้นทางการเงินนะคะ ขณะที่พลตำรวจโทประวุฒิถาวรสิริโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ยืนยันว่าได้สั่งการให้ตำรวจกองการต่างประเทศนำทำหนังสือค่ะไปถึงทางการประเทศอังกฤษเพื่อให้ส่งตัวนายกิติศักดิ์มาดำเนินคดีในประเทศไทยตามกฎหมายส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนแล้วขณะที่คดีเพราะว่าคดีนี้เนี่ยนะคะมีการฉ้อโกงเงินมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทแล้วก็ยังเป็นการกระทำผิดกฎหมายฟอกเงินรวมถึงประสานตำรวจสากลหรือว่าอินเตอร์โพลเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนนายบอสที่ถูกระบุว่าเป็นหัวหน้าขบวนการนี้ตำรวจรู้ตัวแล้วนะคะว่าเป็นใครแต่ว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อที่จะออกหมายจับต่อไปค่ะ